สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Gran Saga กับ PF Level5 Channel กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงนะครับผมประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยเป็นกันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของการเติมเงินผ่านตัวของ Epic Game แล้วก็ไม่สามารถได้รับไอเทมนะครับผมหรืออีกประเด็นหนึ่งเนี่ยก็คือการเติมเงินผ่าน Epic Game แล้วเนี่ยไม่สามารถกดเติมเงินได้นะครับเหมือนกับว่าตัวของระบบเนี่ยจะแจ้งว่าให้เปลี่ยนการเติมเงินในช่องทางอื่นๆหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของบัตรอะไรพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดแล้วก็อธิบายให้ฟังนะครับแล้วก็เติมกันให้ดูด้วยเลยละกันนะครับจะได้เข้าใจง่ายขึ้นเนาะเพราะว่ามีแพ็คที่ผมเนี่ยต้องการจะเติมเงินอยู่พอดีเลยนะครับถ้าใครติดปัญหานี้อยู่นะครับแล้วก็ได้รับการแก้ไขจากการดูคลิปนี้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Gran Saga กันด้วยนะครับส่วนในคลิปหลังๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดไกด์ในคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะฮะ เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมหรือว่าเกม ROX ROM หรือเกม Blitz Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด 24 ชั่วโมงเลยถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้วปิดคอมทิ้งไปแล้วปิดเน็ตทิ้งไปแล้วตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาและมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด Level5 เพื่อรับส่วนลดได้ 20 บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับสำหรับคนที่เล่นผ่านตัวของ Epic Game เนี่ยก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่าตัวของ Epic Game นั้นจะมีแพ็คราคาที่ค่อนข้างถูกมากใช่ไหมอย่างแพ็ค Chapter 5 Chapter 6 ที่ผมยังไม่ได้เติมเพิ่มไปตรงนี้เนาะก็ถ้าหากว่าเราเล่นในแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยแพ็คนี้จะราคา 300 บาทนะครับส่วนตัวของ Chapter 6 เนี่ยแพ็คนี้จะราคา 375 บาทนะครับโดยประมาณเนาะแต่เติมใน Epic Game เนี่ยหลายๆแพ็คเนี่ยจะมีราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกมากกว่าปกติเกือบประมาณ 60% กันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคากว่าแต่หลายๆคนนั้นก็จะมีปัญหาอย่างหนึ่งอย่างที่บอกไปเลยว่าประเด็นแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของ การเติมเงินแล้วมันของไม่เข้ากันก่อนเลยละกันนะครับซึ่งคิดว่าปัญหาที่ทุกคนเจอกันตรงนี้เนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่ารีบหรือว่าใจร้อนกันมากเกินไปนะครับเดี๋ยวหลักๆเนี่ยผมก็จะมาเติมในแพ็คนี้กันก่อนละกันเนาะเพื่อที่จะให้ทุกคนดูว่า มันเติมได้ปกติจริงๆนะครับซึ่งจะเป็นแพ็คตัวของน่าจะ Progress นี้ละมั้งเป็นแพ็ค Level Up นะครับซึ่งแพ็คนี้เนี่ยเป็นแพ็คหนึ่งที่เผื่อว่าใครยังไม่รู้ว่าอยากจะเติมอะไรดีนะครับก็แนะนำว่าแพ็คนี้น่าสนใจแล้วก็น่าเติมด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ แพ็คนี้เนี่ยมันคุ้มค่านะครับและมันได้ตามเลเวลแต่ว่าตัวของการเติมเนี่ยจะมีอยู่2 step เนาะ step แรกจะเป็นของรางวัลที่มีตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล40นะครับได้พวกตั๋วกาชาได้เพชรได้อะไรพวกเนี้ยมาใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ส่วนที่2ก็จะเป็นช่วงที่เลเวล41ขึ้นไปนะครับไปจนถึงเลเวลเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแพ็ค2เนี่ยยังไม่ได้เติมเลยนะครับเดี๋ยวต้องเติมดูก่อนนะครับถ้าหากว่ามีแพ็ค3อะไรอีกเพิ่มเติมเนี่ยก็คงต้องรอดูว่าราคาเดี๋ยวมันประมาณเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวผมจะเติมแพ็ค2ไปดูก่อนละกันนะครับเดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งละกันเนาะ โอเคนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยววิธีการเติมเงินนะครับคือมันก็ไม่ได้ยากลำบากอะไรขนาดนั้นเนาะอันดับแรกเนี่ยให้เรากดมาที่แพ็คอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะเติมเงินนะครับกดทำการเลือกนะครับผมแพ็คนั้นๆไปแล้วก็ กดเติมเงินไปที่แพ็คที่เราต้องการเลยนะครับเลือกราคาเสร็จเรียบร้อยตัวเกมเนี่ยเขาจะเด้งให้กับเราเนี่ยมาอยู่ที่หน้า Epic นะครับผมหรือว่าตัวของการสั่งซื้อออเดอร์อะไรพวกนี้เนาะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยตามปกติทุกคนเนี่ยก็คงจะจ่ายเงินผ่านตัวของ credit card นะครับหรือว่าบัตรเดบิตบัตรเครดิตอะไรก็แล้วแต่เนาะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าหากใครใช้ True Money Wallet ก็สามารถใช้งานได้ด้วยเช่นกันนะครับเพียงแค่ไปยืนยันนะครับผมกับตัวตนของ True Money Wallet ก่อนที่เซเว่นแล้วก็จัดการเปิด Mastercard นะครับส่วนวิธีการทำเนี่ยก็แนะนำว่าไปดูคลิปอื่นแล้วละกันเนาะเพราะไม่งั้นมันนานหรือถ้าหากว่าใครใช้เป็นเดบิตธรรมดาอยู่แล้วเนี่ยอย่างพวกธนาคารต่างๆนะครับผมก็สามารถเอาเลขหน้าการ์ดใส่ตรง card number ได้นะครับผมแล้วก็ใส่ชื่อที่เราเนี่ยทำการสมัครการ์ดหรือว่าเปิดบัญชีเอาไว้นะครับผมเป็นภาษาอังกฤษเนาะวันหมดอายุของการ์ดจะอยู่ตรงหน้าการ์ดเลยนะครับผมแล้วก็ตัวของ CVV เนี่ยจะเป็นเลขที่อยู่ตรงด้านหลังการ์ดนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็ใส่ตรงนี้ให้ครบเนาะและรายละเอียดตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราเลยใส่ไปครั้งแล้วเนี่ยก็จะมีตัวของบัตรที่เราเคยใช้งานอยู่นะครับในการเติมครั้งถัดไปเนี่ยเราแค่มาใส่ตัวของ CVV ในตอนหลังนะครับหรือถ้าหากว่าใครเติมผ่าน PayPal เนี่ยอาจจะค่อนข้างต้องยุ่งยากก่อนเพราะว่าการสมัครครั้งแรกเนี่ยจะค่อนข้างน่าลำบากนิดหน่อยนะครับเพราะต้องไปยืนยันตัวของตัวตนที่ธนาคารต่างๆที่ PayPal ต้องการก่อนนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถเชื่อมตัวของบัญชีต่างๆนะครับผ่าน PayPal ได้แล้วก็ชำระผ่าน PayPal ได้ตามปกติเลยเนาะแต่ว่าตรงนี้เองเนี่ยที่หลายๆคนเจอปัญหากันก็คือเรื่องของการชำระเงินนะครับผมแล้วมันไม่ผ่านนะครับเพราะว่าอะไรนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือตอนที่เรากดสั่งซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ อย่างผมเนี่ยสั่งซื้อแพ็คนี้ไปปุ๊บนะครับ place order ไปนะครับ ทุกคนเนี่ยไม่ได้รอนะครับ แล้วก็รีบนะครับ แล้วก็กดกากบาทออกไปซะก่อนเนาะ อันนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้รอนะครับ รอจนกว่าตรงนี้จะหมุนเสร็จแล้วมันก็จะเด้งหน้าจอหายไปเองนะครับ ซึ่งพอมันเด้งหน้าจอหายไปเองเนี่ยของก็จะถูก add เข้าตามปกติ แล้วก็ของรางวัลเนี่ยที่เติมเข้ามาแล้วเนี่ยจะไปอยู่ในจดหมายก่อนนะครับ ถ้าหากว่าเป็นไอเทมที่ซื้อแบบว่าอ่ะอย่างพวกเพชรหรือว่าตัวของกาชาอะไรพวกนี้เนาะจะเด้งเข้าไปจดหมาย ให้เราเข้าไปที่จดหมายนะครับ แล้วก็รับของรางวัลตรงนี้มาให้เสร็จนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก pass ตรงนี้เนี่ยเราก็จะปลดล็อกพวกนี้แล้วก็สามารถรับของรางวัลได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ถือว่าเติมให้ดูไปแล้วนะครับว่า มันสามารถรับของรางวัลได้จริงนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย pass มันเปิดได้เพียงแค่เลเวล60ฮะมันไม่เปิดเลเวลหลังจากนี้เพิ่มเติมด้วย ถ้าหากว่าเติมอีกตรงนี้เนี่ยก็คงจะ 409 บาทนะครับ แพงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนาะ ถือว่าอันนี้เอาไว้ก่อนละกันนะครับ ก็รับมาตรงนี้เข้าได้ใช้ก่อนนะครับผม อ่ะเผื่อว่ายังไม่ชัวร์นะครับ จะมีแพ็กอื่นเติมอีกเพิ่มเติมได้อีกไหมเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนละกันนะว่ามีแพ็กอะไรที่แบบว่ายังไม่ได้เติมแล้วสามารถเติมได้ตอนนี้บ้างนะ เพราะว่างบประมาณเนี่ยมันเริ่มใกล้จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวขอไล่ดูแป๊บหนึ่งละกันเนาะอ่ะจะได้กดให้ดูอีกรอบหนึ่งละกันนะครับผมว่ามันเติมได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ อันนี้ก็คือเติมมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ย วันปัจจุบันนะครับผมประมาณ 3 วัน 4 วันแล้วเนาะที่เล่นเกมนี้มาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ก็เติมได้ปกติเลยเนาะ น่าจะไม่มีแพ็กอะไรที่แบบน่าจะต้องเติมเพิ่มเติมแล้วมั้งเดี๋ยวผมจะกดแพ็กอันนี้ให้ดูแล้วกันนะแพ็กแบบว่า diamond 16 บาทอะไรเงี้ยเพราะว่าเงินที่มันเหลือในบัญชีตะกี้มันก็ยังคงพอมีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ตอนแรกกะว่าจะซื้อตัวของ skip ad 1ปีไว้ แต่เดี๋ยวกะว่ารอเงินเดือนออกรอบถัดไปนะครับ เดี๋ยวค่อยเติมตรงนี้เพิ่มเติมละกันเพราะว่ามีเงินสำรองเอาไว้ไปเติมเกมอื่นนะครับ นิดหน่อยเนาะอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะกดแพ็กนี้ให้ดูละกันเนาะ อ่ะอีก 16 บาทละกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะ ตรงนี้ก็คือใส่รหัสแล้วก็คือให้รอนะครับอ่ะให้รอแล้วก็กด place order ไปนะครับ แค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แล้วก็รอให้มันหมุนจนเสร็จให้เรียบร้อยนะครับผมให้มันหมุนจนเสร็จให้เรียบร้อยแล้วเขาก็จะขอบคุณนะครับ แล้วก็ให้ไปรับของในอีเมลเนาะของก็จะเด้งมานะครับในหน้าอีเมลเห็นไหมก็เติมเข้าปกตินะ ผมก็ไม่ได้มีปัญหาเลย ไม่เคยมีปัญหาในการเติมเงินกับ Epic เลยนะครับแม้แต่ครั้งเดียวเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เคยมีคนที่แบบว่าเกิดปัญหาตรงนี้เนี่ยก็คือมีเพื่อนผมเกิดปัญหาเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่ได้รอเขาปิดหน้าต่างไปก่อนนะครับ ของมันก็เลยไม่เข้านะครับ ตรงนี้แหละที่เพื่อนผมมีปัญหาเนาะอ่ะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยถัดมาเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของคนที่เติมเงินแล้วนะครับ กดเติมไม่ได้นะครับ ผมเกิดปัญหาอะไรจากตรงไหนนะครับเราก็กดไปที่ตรงนี้เลยนะครับ สมมุติว่าตรงนี้เนี่ย อันนี้ผมอาจจะยังไม่กดเพิ่มนะครับผมเพราะว่าเงินในบัญชีมันหมดแล้วนะครับอ่ะสมมุติเอาละกันนะครับให้สมมุติว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่นะครับผมที่เราเนี่ยเข้ามาเติมเงินนะครับแล้วเราเนี่ยใช้บัตรเดิมปกติตามปกติเลยเนาะในการเติมเงินแล้วเราเนี่ยใส่เลข CVV ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดทำการ place order ไปนะครับถ้าผมกดตอนนี้เนี่ยมันจะขึ้นแจ้งเตือนว่าเงินไม่พอนะครับ มันจะขึ้นแจ้งเตือนว่าเงินอ่ะไม่พอแน่นอน 100% นะครับผมเพราะว่าตัวของผมเนี่ยเงินในบัญชีตรงนั้นเนี่ยที่เอาไว้เติมเงินเนี่ยมันไม่มีเหลืออยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นบางคนที่แบบว่าเงินในบัญชีก็พอนะครับแต่เติมขึ้นไม่ได้นะครับมันจะมีข้อความขึ้นประมาณว่า ตัวของ การเติมเงินมีปัญหานะครับไม่สามารถใช้บัตรนี้ได้ชั่วคราวหรืออะไรพวกนี้เนาะกรุณาเปลี่ยนช่องทางในการเติมเงินนะครับผมอย่างอื่นแทนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเกิดปัญหามาจากว่าเราเนี่ยเติมแพ็คถี่เกินไปแล้วก็เติมต่อเนื่องรัวๆเกินไปมันทำให้ระบบของแอปพลิเคชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมทำการบล็อกเอาไว้ชั่วคราวนะครับเพื่อป้องกันมิจฉาชีพหรืออื่นๆเพิ่มเติมนะครับผมที่อาจจะเป็นการทำธุรกรรมที่ผิดปกตินะครับทางตัวของบัตรเนี่ยเขาก็จะระงับไว้ชั่วคราวเนาะแต่ว่าของผมเนี่ยคือมันขึ้นว่าเงินไม่มีในบัญชีนะครับมันจะไม่ได้ขึ้นแบบนี้นะมันจะขึ้นหน้าแจ้งเตือน pop-up มาที่ตัวของหน้าต่างตรงกลางนะครับตรงนี้เนี่ยวิธีที่เราจะลองทำได้ก็คือ ถ้ามีบัตร เดบิตบัญชีอื่นให้ลองเพิ่มบัตรเดบิตบัญชีอื่นไปก่อนแล้วก็ทำการลองเติมอีกครั้งหนึ่งหรือถ้าหากว่าใครมี PayPal นะครับก็ให้ผูกบัญชีนะครับผมที่เรามีกับ PayPal แล้วก็จัดการจ่ายผ่าน PayPal ได้นะครับผมซึ่งผมเองเนี่ยวันแรกที่เติมเนี่ยก็เติมไปหลายแพ็คเหมือนกันก็โดนเหมือนกันแหละก็คือก็โดนเหมือนกันแต่ว่าผมก็ เติมผ่านบัญชี PayPal แทนอันนี้ก็คือได้แต่ถ้าหากว่าใครไม่มีจริงๆนะครับไม่มี PayPal เลยไม่มีบัตรเดบิตอันอื่นเลยนะครับสิ่งเดียวที่เราจะทำได้เลยก็คือรอนะครับผมรอจนกว่าระยะเวลามันจะผ่านไปประมาณหนึ่งนะครับอาจจะ8ชั่วโมงนะครับหรือว่า24ชั่วโมงหรือ1วันก่อนเนาะมันถึงจะจัดการในเรื่องของการเติมเงินได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้รอละกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีวิธีอื่นจริงๆหรือว่าอาจจะต้องแบบว่าโทรไปติดต่อทางธนาคารให้จัดการในเรื่องของการ unlock บัตรให้กับเรานะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนทำธุรกรรมเองตามปกตินะครับก็จะหลักๆจะมี2อย่างนี้แหละนะครับที่เกิดปัญหากันเนาะอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับอันนี้ผมก็กาบัตรไปเลยละกันเนาะเพราะว่าคงจะไม่เติมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวค่อยเก็บไว้เติมทีหลังเนาะเพราะว่ายังไม่ได้รีบใช้ไดมอนด์ขนาดนั้นนะครับอ่ะโอเคก็จะประมาณนี้ละกันนะครับเรื่องของการเกิดปัญหาในการเติมเงินสำหรับเกม Grand Saga นะครับใครมาตีบอสวะเนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับผมถ้าหากคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Grand Saga กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน